สวัสดีครับ ผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับจอ Android นะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android ของแบรนด์ Zamakaz นะครับ เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ที่ออกแบบมาตรงรุ่นกับรถ Toyota นะครับ เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งกับ Toyota รถตู้นะครับ รถตู้ Toyota นะครับ ติดตั้งลงตัวสวยงามมากนะครับ เข้าบล็อกนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสริมคิ้วด้านข้างนะครับ แล้วก็มาพร้อมปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ที่สามารถเสียบต่อกับปลั๊กเดิมรถได้เลยนะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นของ Zamakaz เป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ แรมสอง รอม สิบหก นะครับ จอแก้วใสสองชั้นนะ เป็นจอ IPS แก้วใสสองชั้นด้วยนะครับ ภาพคมชัดทัชไวนะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ ภาพคมชัดทัชไวนะครับ สามารถที่จะเล่น ยู เอส บี ได้สองพอร์ตนะครับ ก็จะมีพอร์ตหนึ่งเราก็ติดตำแหน่งไว้อยู่ตรงข้างๆคอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ใช้มาต่อกับกล้องบันทึกหน้านะครับ ตัวคันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ เป็นกล้องที่เอาไว้ใช้ติดตั้งกับจอ Android นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะครับ กล้องบันทึกหน้าที่เราติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นแอปกล้องนะครับ แอปกล้องที่ติดตั้งเอาไว้บันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับ ก็จะมีการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ ครบเลยนะครับ แล้วก็ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้นะครับ ใช้งาน เอฟ เอ็ม ก็ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ เล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานเล่นวิดีโอนะครับ จากแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ครบเลยนะครับ ใช้งานจาก ยู เอส บี ได้ครบนะครับ แล้วก็ใช้ระบบบลูทูธได้ สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับสายวางสายได้ แล้วก็เล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ ตัวจอก็มีความโดดเด่นในเรื่องการโหลดแอปมาใช้งานนะครับ เหมือนแท็บเล็ตและโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็มี Play Store ให้เราโหลดแอปนะครับ เพียงแค่เราใส่ Gmail เข้าไปนะครับ แล้วก็โหลดแอปต่างๆนะครับ มาทาง Play Store ได้เลยนะครับ เช่นแอป YouTube นะครับ YouTube ตัวนี้อ่า YouTube จุกทีวีออนไลน์นะครับ โหลดมาใช้งานได้นะครับ ทีวีออนไลน์คันนี้ก็โหลดเป็น เอ ไอ เอส Play นะครับ มาใช้งานนะครับ แล้วก็มีระบบนำทางเป็นของ Google Map นะครับ โหลดมาใช้งานได้นะครับ เพื่อให้เราเดินทางแบบถึงจุดหมายปลายทางแบบแม่นยำนะครับ ตัวนี้อ่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบนำทางที่สามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์นะครับ ค้นหาได้ด้วยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังทางคู่ขนานถนนพหลโยธินแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
อ่านะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ระบบนำทางได้นะครับ ครบเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ระบบ control พวงมาลัยเดิมรถนะครับ คันนี้ซึ่งเขาก็เปลี่ยนพวงมาลัยมาเป็นของ Toyota Crown นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ครบด้วยนะครับ มีเพิ่มลดเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงรับสายวางสายนะครับ ครบนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับ ติดตั้งฟังก์ชันเสริมครบจบในหนึ่งเดียวจริงๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอจบรีวิวนะครับ ในการแนะนำจอ Android ดีๆนะครับ ของแบรนด์ Zamakaz นะครับ แรมสอง รอมสิบหก เวอร์ชันสิบ ตัวนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ